ครับผมผลงานวันนี้นะครับ เปรียบเทียบดูนะครับผม โอเค
เฮ้ย
ว่ามันเป็นเหลืองใส วุ่น ปลาดู ปลาดู ปลาชะโด
ไปหาน้ำหากินไง
ไปออก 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 ไปออกเลย
ถ่ายอยู่บ่
ถ่าย ถ่ายจาน โดนนะครับผม เฮ้ย ใสสวยผมมาแล้วนะครับ นี่ โอเค
ครับ เคย
เบรกออกเลย ตั้งเบรกยานๆ ไว้
ทัดอีกเลย
มันจับบ่ถืกแต่แหละ
ถืกแต่เหยื่อนะ คิดว่า อยากเบิดไว้
คนเหยื่อแล้วเนาะ เอาบ่
ไป
มาผมแต้มแรกนะครับ วันนี้มาบ่ายโมงนะครับผม มาเช็คหมาย
โอ้ ลงไปแล้ว ไป ไป ไป
มาผม แต้มแรกครับ มาแล้วครับผม สวยครับ
บ่เห็น หมวกบัง
อ๋อ
นั่งลงเดี๋ยว
เนาะ
เดี๋ยว โอ้ หัก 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 หมวกมันบัง เอา
ได้ แรงดีถูกปะ
ของไทย
ดู แต้มแรกนะครับ
ยังมาเนี่ย ยังมาเนี่ย ยังค้าง ยังค้าง มันบ่เห็น
เดี๋ยว
ยก
เอาไฟแช็กล่นปากก่อนเอา เอาอัดสวนสวนจานสวนสวยสวย สวยแล้วครับผม สวยสวยครับผม
ทะลุทะลุ
ลุยหรอวะ
ทะลุ ออกเลย
ไม่
ขอบคุณครับ
โอ้โห กัดกลางน้ำเลยเมื่อกี้ ใสสวยมาแล้วครับผม
โอ้ไซส์สามไซส์สี่ครับ หน้าผากเปียกนะครับ
ผมกำลังว่าจะเปลี่ยนเหยื่อพอดีอย่าง
อืม
แล้วมากัดกับเราเลยกลางน้ำ
ครับ
อย่าไว้ใจคิปเปอร์ แต้มที่สองนะครับผมวันนี้เราจะทำลายสถิติหมายคนละ2ตัวนะครับ
โอ้ย ที่เปิดจะว่ามาแล้วเนาะ
โอ้เปียกก็เบ็ด มาผมอีกหนึ่งแต้มนะครับ
รู้ครับ นะครับ
โอเค
เด้
อุ้ย ขาดหมอกเบ็ดรุดเลย
ฮะ
ปลาไงนึงย่ำจาน
โอ้ยตีไปเจอ
ย่ำเดียวย่ำอีกเพื่อมันสิออกมานะ
ไอ้ช็อตอยู่บ่
ได้ ปลามาหักกระโดงยา ตื่นที่น้
ฮะ
ำตื่นบ่
นะ เสมอไป นั่นมาเสมอไปยังวะ
โอ้ย
โอ้ย
เพื่อจะคือน้ำสีน้ำมาปันพี่เห็นว่าก็ได้ บ่เสมอไป บ่เสมอไป
ใส่อยู่ช่วย2 โล 3 โล
มันนำมาน้ำลึกนี่จาน
บ่ทั้งใน
กูหน้านะครับผม จานไล่มาดูไล่ด้วยนะไล่วะ
โอ้สีงามเลยว่ะ
นี่นะครับผม ตัวใหญ่เลยนะครับผม หมายนี้มีอีกากูน่าด้วยนะครับ
โอ้ถอดเงาอีก แม่งไม่เตะ ก่อนกลับอย่างเงี้ยทักทายกันอย่างเงี้ย ค่าลูก ต้องจับสู่น้องกันเลย โอ้สิ มา ไปใส่ทอง
งัดทุ่ม
ใส่ใด ฟังเสียงฟังเสียง
มึงมากูเบรกออกเลยจาน เบรกออกอุ้ยขอปลาเลย อุ้ย
ยื้อไว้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 
ไงจานไง ไงตัวนี้ไง
ยื้อไว้ยื้อ
อุ้ย
ไว้ยื้อไว้ ต่อต่อต่อ ระวังต่อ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 งานน้องนี่
อุ้ยเบรกปิดมึงแหนนึง
ระวังตัวระวังตัวเดี๋ยวเพิ่งพ่าย
อุ้ย
โอ้ยหมูมาดิ
ต่อเลยจาน
โอ้ยัง โอเค
โอ้ โอ้ โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้โห โดนนะผม รูมินมินจาน มินมินเลย โอ้ย ขันเบ็ดติดต่อ โอ้โหเลยวะ
บ่ โอกาสลง มา ก่อน
เดี๋ยว
โอเค
โอ้โห โอ้ หมักเบ็ดติดอะไรเนาะ
อืม เดี๋ยว
กิปเปอร์ใช่เลย
โอกาสขาดโอกาสขาด เดี๋ยวค่อยดึงกันเลยเด้อ หนึ่ง
อุ้ย
โอกาสขาด
หมดเป็ด
ขาดอีก
เอางุ้มไปจัน โอ้ย เฮ้ยถืออันนี้ข้างเดี๋ยวขอเสียอันนี้ ใส่หน้าตักเนาะ
ใส่ตักไว้เลย มันมีอย่างเฮียเนาะ
โทรศัพท์อยู่ในคอ โอ้ย เบรกออกเลย
ยอดเลยครับ
สุดยอดครับผมไซส์นี้ ได้ช็อตพอดีเลย ถ่ายอยู่เลย
ไม่โอ้ถ่าย
ถ่าย สุดยอดครับผมไซส์นี้ เมื่อกี้ ลิงมันงงนะว่าทำอะไรคนทำอะไรนะผม ลิงมันงงว่าคนทำอะไรนะ
เอาว่าไงเพื่อน ถ่ายอยู่
ถ่าย
เพื่อน ทักทายเพื่อนก่อน
งัดชะโดใหญ่นะผมเมื่อกี้
เพื่อน
ไซส์นี้เลยนะครับ
มาไง โอเค มาไงเพื่อน
โอ้ย ทักทายก่อนกลับ สะโพกหลังคามันหักมันแตกเลยเนาะ กัดจริงจังเลย ฟังเสียงฟังเสียงจะรีวะ
อ้าว เพื่อนงงนะครับ
ตอนนี้นาลีกำลังเล่นกับลิงอยู่นะครับผม บนเรือดูครับดูบนเรือครับผม
เพื่อนงงนะครับ
สวยเลยครับผม
โว้ โว้โว้ เสือน้อยจัดแล้วนะครับ แต่นี้มี5แน่นอนครับ5บวก มีหาแน่นอนหนีบลงไปคักให้มันทะลุข้างไปเลย เออ
ทะลุจาน
ฮะ ให้มันทะลุไปเลย
ทะลุอีกก็ อยู่แล้ว เห็นปะ ปากบนกู ไม่ได้อยู่ปากบนมัน ปากมันสีมันเด็ด
เออเขานั้นก็ได้ เอาบ่1 2 3ไหมนี่ เดี๋ยว
ผลงานปลารวมวันนี้นะครับผมมาตอน บ่ายโมงครึ่งนะครับผมตอนบ่ายสองนะครับ
บ่ายสอง แทนแทนแทน อุ้ย มันยังไงนี่ โอ้ อ๋อ โอ้ ที่ลึก
นี่นะครับผม ใช้นี้เลยนะครับ ไป
แล้วครับ
ของแท้ครับผมวันนี้